<coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ ในที่สุดผมก็กลับมาแล้วนะฮะพร้อมกับร่างทองของผม จริงๆมันก็ไม่ใช่ร่างทองหรอกฮะ จริงๆก็คือผมไปเติม Robux มาแล้วก็ไปซื้อ skin นะฮะ skin ผมเลยกลายเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่เบคอนกากๆแล้ว ก็นั่นแหละฮะผมขอโทษที่ผมหายไปนาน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 แสนนานนะ นานจนผมรู้สึกว่า ผมก็รู้สึกกับตัวเองเหมือนกันว่าผมหายไปนานมากเลย ก็นะฮะทุกคนอาจจะมองว่าสวนผมเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะแล้วก็ตามนั้นนะฮะคือ ก็ผมหายไปนานขนาดที่ว่า ผมเรียนใกล้สอบกลางภาคแล้วคือ อะไรนะผมเลยแบบเผื่อท่านผู้ชมคิดถึงนะผมก็เลยมาอัดคลิปนี้ เป็นคลิปสั้นๆนะฮะที่ไม่ได้มีอะไรเจาะมาก นั้นผมจะมาบอกสาเหตุกัน หนึ่งเลยก็คือผมขี้เกียจผมยอมรับตามตรงว่าผมขี้เกียจสองคือ ไม่ค่อยมีคอนเทนต์เท่าไหร่ฮะสามคือผมติดเรียน สี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ พี่สาวของผมนะทั้งสองคน กลับมาก็เลยจะไม่มีแทบจะไม่มีเวลาอัดคลิปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะคือ มันไม่มีอะไรน่าสนใจในเกมเลยคล้ายๆกับไอ้ข้อที่ผมบอกว่า ไอ้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์นั่นแหละคล้ายๆกันอะ คือมันไม่มีอะไรให้ทำเลยอะผมเลยแบบนั่นแหละฮะก็เลยหายไปนาน นานมากเลยนะถือยอมรับว่านานจริง จนไอ้ไดโนเสาร์อัปเดตมันเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ย ก็นั่นแหละฮะ แล้วก็มีเรื่องราวอย่างหนึ่งครับคือผมโดนบิด ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดผมโดนบิดนี่แหละ คือผมโดนบิดยังไงก็คือ เขานะฮะมาขอแลกแรคคูนของผมนะกับไอ้เจ้า กับอะไรนะ แรคคูนนะฮะเขาจะขอแลกแล้วคราวนี้พอผมให้ก่อนเขาก็เอาไปเลยแล้วออกจากเซิร์ฟไปเลยนั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่มีอะไรจะอัดคลิปเลยแต่ตอนนี้ก็มีแล้ว ก็นั่นแหละฮะแล้วเมื่อกี้ผมเหมือนจะได้ ตัวนี้ด้วยนะมอด ถือว่าเป็นตัวที่หายากอยู่ ถ้าผมว่าไป trade กับกู๊ดเพื่อนผมที่จะสามารถมีแมลงปอนะ ผมเขาจะให้มันเนี่ย แต่ก็ เก็บไว้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่ามันก็น่าจะดีอยู่ แล้วก็ตามนั้นนะฮะสวนผมเปลี่ยนไปเยอะเลยจริงๆมันก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะฮะไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะมากเท่าไหร่ ย้ำว่ามั้ง ก็นั่นแหละฮะ ตามนั้นเลยนะ มาอ่านให้ท่านผู้ชมหายคิดถึงเฉยๆ เพราะว่าก็บางคนรอดูคลิปผมแล้วแบบไม่ได้ดูสักทีอะ เข้าใจนะฮะ มันก็เหมือนผมนั่นแหละ ตอนผมจะดูยูทูบเบอร์ชื่อดังอะ ก็นั่นแหละฮะ เป็นเรื่องเศร้าๆ ที่ผมโดนบิด แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมเติม Robux ไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยจะไอเติมไอ skip quest ตรงนี้นะ ซึ่งรออีกต้อง 1 ชั่วโมงนะกว่าจะมาอีกในรอบหนึ่งเนี่ย เออรอจะเบื่อไปแล้ว ก็นั่นแหละฮะทำเสร็จเร็วไปก็ไม่ดีทำช้าไปก็ไม่มีอะไรทำเสร็จเร็วก็ไม่มีอะไรทำอีกนั่นแหละฮะ ก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าผมขอโทษจริงๆที่ผมหายไปนานมากเลยตรงนี้ผมขอโทษนะฮะ ที่ผมหายไปนานจริงๆ ผมหายไปประมาณเกือบ1 เดือน คืออาจจะถึงแล้วก็ได้นะเดี๋ยวอาจจะเกิน1 เดือนแล้ว ก็นั่นแหละฮะ ผมมาอ่านให้ท่านผู้ชมหายคิดถึงเฉยๆนะทำให้เสียงผมเป็นแบบนี้เยอะเลยผมน่าจะค่อนข้างง่วงอ๋อแล้วก็หน้าโปรไฟล์ผมเปลี่ยนไปแบบนี้แล้วนะ ใครที่ add ผมเป็นเพื่อนไว้แล้วแบบเห็นหน้าตาผมเปลี่ยนไปไม่ต้องตกใจนะฮะ ผมแค่ไปซื้อ skin เอาง่ายๆฮะ คือผมไปซื้อของนั่นแหละ ซื้อของนะฮะ มาตกแต่งร่างกายนะ ก็นั่นแหละฮะก็ไอหมวกนี้มันคล้ายๆ เหมือนน่าจะเป็นคนสร้างเดียวกับไอหมวกที่กูใส่นะ หมวกเพื่อนผมที่เพื่อนผมใส่ ก็ตามนี้นะฮะ ก็นั่นแหละ แล้วก็แพ็คใหม่นะผมดวงเกลืออีกแล้วเซตแพ็คมาทีไรนะผมเกลือทุกทีเลย ก็ไม่เข้าใจกับตัวเองเหมือนกันว่าทำไมผมดวงเกลือขนาดนี้เออ <sighs> เอาเป็นว่าวันนี้ก็มาแค่นี้แหละฮะ ว่ามาให้หายคิดถึงเฉยๆนะ แล้วก็ มีอย่างหนึ่งฮะ คือผมมี spoil ว่าผมอาจจะเลิกทำ YouTube ตลอดกาลก็ได้นะ อาจจะนะฮะ ส่วนที่นี้ก็มีแค่นี้นะฮะ มาครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรแล้วผมจะเป็นยูทูบเบอร์ต่อไปไหม หรือความฝันของผมนั้นมันจะจบลงแล้ว บ๊ายบายฮะ